ขอทำคลิปจักหน่อยแหน่เด้อค่ะ ในเรื่องพระโดนผู้หญิง สีกา เอาผัวพระ ข้อยว่ามันเป็นนำพระเด้ ถ้าพระบ่เล่นนำผู้หญิง เขาสิติดอยู่บ่ พระบ่มีธรรมในหัวใจ มีแต่กิเลสอย่างเดียวก็ติดไวแหละค่ะ ผู้ใดเข้ามาก็มองแต่เขา เห็นแต่ความงาม เห็นแต่ความรวยเนาะ บ่ถือเอาสรณะ บ่ถือเอาศีลสมาธิที่เจ้าของเฮ็ดมาบวช บวชเพื่ออิหยัง บวชเพื่ออะไร ต้องถามตัวเราพร้อม แต่ถ้าบวชเพื่อหาเบียดเบียนผู้อื่น หลอกลวงเขา เพื่อหาเงินหาทอง พอเห็นสีกาสวยงามแหน่ แต่งตัวดีแหน่ก็มัก อยากให้เขาเข้ามาวัดดีแท้ แต่ว่าผู้จนๆ เข้าไปแล้วบ่อยากแนมเบิ่งดอก พวกขึ้นสามล้อ ขึ้นมอเตอร์ไซค์เข้าไปนี่บ่ค่อยอยากสิเว้านำ ย้านแต่เขาเข้าไปลักไปขโมย บางคนเข้าไปเขาก็ไปดีนะ อย่างข้อยเข้าไปนี่ข้อยก็ไปสามล้อ ไปมอเตอร์ไซค์ แล้วแต่โอกาส มีรถยนต์รถหยังข้อยก็ไป แต่ข้อยก็ไป ข้อยเบิ่งนะ ข้อยเบิ่งว่าวัดนั่นวัดนี้เป็นตาอยู่บ่ บริเวณวัดสะอาดบ่ มีทางเดินจงกรมบ่ ข้อยก็ไปแนมเบิ่งจั่งซี้คือกันเดะ ข้อยไปบ่แม่นว่าข้อยไปเพื่อที่จะไปมักพระ มักหยังเดะ ข้อยไป คันแม่นข้อยสิไปบวชอีหลี เราก็บ่จำเป็นต้องมีโทรศัพท์ดอกจ้ะ การที่จะไปนะ แล้วสอง ไปอยู่วัดอีหลี ตั้งใจไปปฏิบัติธรรมอีหลี ถ้าลูกพระพุทธเจ้าอีหลี จะบ่มาสนใจเรื่องเงินเรื่องทองดอก อยู่แบบใดก็อยู่ได้ บริเวณที่จะอยู่นี่ก็สะอาดสะอ้าน เพิ่นสิดูกวาดบ้าน กวาดกุฏิ กวาดหม่องอยู่หม่องเซาของเพิ่นเอง หาวิธีทำความสะอาดให้สะอาดสะอ้าน มีทางเดินจงกรม บ่แม่นว่าสิไปนั่งเบิ่งแต่โทรศัพท์เดะ มันบ่ได้บุญดอกเด้หม่องหั้น การที่เฮาจะไปวัดไปวา การที่จะไปถือศีลอีหลีนี่ เฮาต้องเคารพธรรม ถ้าเฮาบ่เคารพธรรม ธรรมก็บ่มีอยู่ในหัวใจของเฮาดอก ไปหม่องใดธรรมะเพิ่นก็บ่คุ้มครอง ไปหม่องใดผีสางนางไม้เพิ่นก็มีแต่เฮ็ดใส่เฮา ให้เฮาอยู่บ่ได้ แต่ถ้ามีธรรมในหัวใจ เคารพพระธรรม พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์อีหลี อยู่หม้องใดก็บ่อด แม้สิอยู่วัดจนๆ วัดอันนี้ก็ยังมีคนเอาข้าวเอาน้ำไปส่งเฮาเด้ เวลาเฮานึกอยากกินหยังซี้ เฮาก็ได้กินเด้ มันก็แปลกอยู่เด้ อันนี้ดอกว่า อย่างสาวๆ หล่อๆ สวยๆ มานี่ บ่ได้กินข้อยดอก คันข้อยสิเข้าวัดปฏิบัติอีหลี คันแม่นเป็นเดือนหรือ 2 เดือนขึ้น ข้อยก็สิบ่ ต้องปล่อยวางเรื่องโทรศัพท์อีหลีเด้ มันแม่นอีหลีของเพิ่นเด้ คันบ่ปล่อยวางจ้างก็บ่ได้ดอก จั่งใดก็บ่ได้ บ่รอด รอดยาก สมาธิเฮาบ่เป็นสมาธิได้เลย เพราะว่าเฮากังวลกับโทรศัพท์ เดี๋ยวก็เสียงโทรศัพท์พี่น้อง เดี๋ยวก็เสียงผู้อื่นโทรเข้าโทรออกอยู่ ยากค่ะ แค่นี้ก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ